สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับพี่น้อง ครับมื้อนี้ก็ มาเก็บภาพบรรยากาศ ประมวลภาพการก่อสร้างบ้านลูกชาย ซึ่งเริ่มต้น ก่อสร้าง ตั้งแต่ประมาณวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หกสิบหก ครับพี่น้อง ครับมาถึงตอนนี้กับหนึ่งปีเต็มพอดีครับพี่น้อง ก็ประมวลภาพบรรยากาศในการก่อสร้าง แต่ละช่วงแต่ละช่วงให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ก็ งานก็ บ่มีปัญหาพี่น้อง เจอช่างดีเนาะพี่น้องเนาะ ฝีมือดี ฝีมือเยี่ยม มีความรับผิดชอบสูงเนาะพี่น้อง ตั้งแต่เริ่มต้นก่อสร้าง ในระยะหนึ่งปี ถ้านับเป็นมื้อก็ประมาณ สามร้อยหกสิบกว่ามื้อพี่น้อง บ่เคยสร้างปัญหาให้เจ้าของบ้านปวดหัวแม้แต่นิดเดียวพี่น้อง มีแต่สร้างความพอใจ มีแต่สร้างความปิติยินดีพี่น้อง อันใดบ่ดีเพิ่นก็แก้ให้ อันใดบ่ดี อันใดดีเพิ่นก็ส่งเสริม เพิ่นก็เฮ็ดให้พี่น้อง โอ้ย จะแม่นดีอีหลีทีมงานนี้ ต้องขอขอบคุณ อ่า ท่านพันตำรวจเอกชิษณุพงษ์พรหมมีเดชเนาะพี่น้อง ขออนุญาตเอ่ยนามเพิ่นเด้อพี่น้อง เพิ่นแนะนำมา เพิ่นแนะนำทีมงานนี้ดีอีหลีพี่น้อง สุดยอดอีหลี บ่บ่ผิดหวังเลยพี่น้อง แนะนำมานี่ฝีมือเพิ่นพี่น้องเบิ่งติ การจับเสียม การฉาบ การ ก่อ โอ้ เป็นทีมงานที่แบบสมบูรณ์แบบอีหลีพี่น้อง บ่เคยพ้อเคยเห็นว่าคนสิ เก่งสิดีปานนี้เนาะพี่น้อง ผมก็เฮ็ดบ้านมาหลายหลังพอสมควรพี่น้อง แต่ว่าก็บ่เคยพ้อช่างที่ดีฝีมือแบบนี้พี่น้องเนาะ บ่เคยสร้างปัญหาให้ ปวดหัวแม้แต่นิดเดียวพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นเรื่องเงินเรื่องทองเรื่อง อ่า การเรื่องงานบ่ได้มีตำหนิติติงจักเม็ดพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดดีแรง การฉาบการหยังนี่บ่มีหลุมมีบ่อบ่มีงอๆแงๆพี่น้อง เป๊ะ ทุกขั้นตอน สุดยอดอีหลีพี่น้อง สุดยอด ตั้งแต่มื้อก่อสร้างมาก็บ่เคยมีปัญหาพี่น้อง มื้อนี้ก็ ถือว่าประสบความสำเร็จ ถือว่าโชคดีของครอบครัวผมพี่น้องที่เจอช่างที่ดี ครับอันนี้ก็เป็นในช่วงนี้ก็ถึงขั้นตอน อ่าที่ตัวตัวบ้านเรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะ กำลังเทถนนเข้าบ้านพี่น้อง เทหน้าบ้านหน้าหยัง ทีมงานก็ขะมักเขม้นพี่น้อง รถคัน รถปูนคันบักใหญ่พี่น้อง เพิ่นคำนวณเลยว่าใช้คันเดียวเบิด แล้วก็ปรับพื้นที่ให้ได้ระดับทีเดียวพี่น้อง บ่ต้องต่อหลายเที่ยเนาะ เพื่อความสวยงามแล้วก็การ อ่า บ่แตกบ่หักของปูนเนาะพี่น้อง เพิ่นสั่งปูนคันบักใหญ่มาเลย คันเดียวพอพี่น้อง การสั่งงานการ คำนวณงานเป๊ะๆอีหลีบ่มีพลาดกระเบื้องแผ่นเดียวก็บ่เหลือพี่น้องพอดีพอดีบ่เคยเอาเปรียบ เจ้าของบ้านแม้แต่นิดเดียวสั่งของมานี่เป๊ะๆบ่มีว่าได้ถิ้มพี่น้อง สุดยอดอีหลีคำนวณคำนวณงานวางแผนงานนี่โอ้ยบ่เคยพ้อเคยเห็นพี่น้อง เกิดมาอายุหกสิบปีแล้ว เนี่ยพี่น้อง เป็นรูปเป็นร่างแล้วพี่น้องช่วงนี้ก็ โครงสร้างก็เรียบร้อยทาสีเรียบร้อยนะพี่น้องเนาะ ก็เหลือแต่ตกแต่งภายใน ม่านเมินก็บ่ทันมีพี่น้อง ปลูกหญ้าปลูกต้นไม้ก็บ่ทันมีก็เอาเพิ่นก็ปรับทรายปรับระดับให้เรียบร้อยพี่น้อง ก็ถือว่า สมบูรณ์แบบนะพี่น้องกับประตูก็บ่ทันมีพี่น้องเนี่ยในช่วงนี้ประตูบ้านก็บ่ทันใส่พี่น้อง เพราะว่าต้อง อ่า รอในขั้นตอนที่ผลิตอยู่พี่น้องสั่งไว้แล้วเนาะ เนี่ยพี่น้องสภาพโดยรวม ก่อนสิสำเร็จเสร็จสิ้นเป็นบ้าน ที่สมบูรณ์แบบจากช่างฝีมืออีหลีพี่น้อง เนี่ยครับ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งหลายๆมุมพี่น้องบ้านหลังนี้ งบประมาณ ประมาณห้าล้านกว่าบาทพี่น้อง นะสร้างบนพื้นที่ประมาณร้อยกว่าตารางวาพี่น้อง ก็ถือว่าแพงอยู่พี่น้อง แต่ก็ สมราคาพี่น้อง ทีมงานเฮ็ดดีดี นะครับ ตัดภาพมามื้อนี้ก็คือภาพ สดๆเมื่อวันที่ยี่สิบห้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับพี่น้องช่วงเวลาประมาณห้าโมงแลงเนาะผมเก็บภาพบรรยากาศ ซึ่งบ้านก็ถือว่าเสร็จสิ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วพี่น้อง นะ หลังจาก มื้อก่อสร้างในบ้าน ต้นกล้วยสองต้นนี้ต้นน้อยๆพี่น้องเพิ่นเอาหน่อมันมาปลูกหลังจากที่ เพิ่นแต่แต่ก่อนมันเป็นป่ากล้วยเก่าเนาะมาที่นี่เพิ่นเอาออกเพิ่นก็เลยเอาหน่อมันมาปักไว้ข้างข้างทางข้างหน้าบ้านพี่น้องปลูกบ้านแล้ว กล้วยกล้วยออกเขี้ยพอดีพี่น้องสองเขี้ยได้กินพอดีเนี่ยบ่ทันบ่ทันแก่อยู่เด้เราก็ออก มื้อนี้ก็มีการปรับพื้นที่หม้องที่เฮ็ดเพิงพักคนงานเนาะพี่น้องก็ถมที่ถมหยังหม้องนี้สิเฮ็ดเป็นสวนพี่น้องเป็นสวนหย่อมหน้าบ้านน้อยๆปลูกผักปลูกหญ้าไว้กินเนาะพี่น้องเนาะ กล้วยสองต้นนี่ก็ปลูกตั้งแต่มื้อแรกที่สร้างแล้วพี่น้องหน่อน้อยๆ จนเฮ็ดแล้วก็ได้ปีพอดีพี่น้องก็ถือว่ากล้วยปีหนึ่งก็ออกเขี้ยเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยสภาพรวมโดยรวมพี่น้อง หลังจากที่สำเร็จเสร็จสิ้นเนี่ย บ้านก็ตกแต่งภายในเรียบร้อยพี่น้องม่านเมินไฟน้ำหยังทุกอย่างปลูกต้นหมอกต้นไม้ เตรียมที่สิขึ้นบ้านใหม่วันที่สิบ พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ล่ะพี่น้อง นี่ยามแลงอากาศก็บรรยากาศก็สวยๆพี่น้อง ตะเวนกำลังตกดิน นี่ครับพี่น้องด้านข้างของตัวบ้านนะพี่น้องเนาะด้านนี้สิติดถนนทางถนนใหญ่ทางซอยนะพี่น้อง เนี่ยครับพี่น้อง ก็ขอเก็บภาพบรรยากาศในการสร้างบ้านลูกชาย ไว้แค่นี้เด้อพี่น้องเด้อเก็บเป็นภาพ ไว้ให้เบิ่ง